สวัสดีครับผม วันนี้พาเบิ่งนกกับพี่นูญอีก พี่ไง ว่า สิปล่อยจากตัวสันว่า เอาแบบที่ว่าต่อดินก็ได้ ต่อพะเนียดต่อสาวได้เบิดครับ เอาพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับผมเดี๋ยวให้พี่นูญเพิ่นเว้าฟัง ว่านกตัวนี้เป็นได นี่คือเป็นนกเชียงแบบสุดๆครับพี่น้อง อันนี้คือว่าต่อดินก็ได้นะครับพี่น้อง
ผมอยู่ป่ามันสิเสียงห้องก็นี่อยู่
เสียงกลางพันใหญ่ครับ
มีสองขัด ทั้งสองขัด
มีคารมมีสองขัดสั่นว่าเอาพี่ ท่านใดสนใจนกเก่งๆเก่าๆกะ โทรมาหาพี่เราได้ บ่ค่อยได้ หานกครับช่วงนี้ นก
ดินจนเป็นหมดแล้ว
เอาพี่บอกเป็นไดนกตัวนี้ เฉลย อิหยังกับว่านไป
แต่ก่อนนี่มันต่อต้นไม้ครับนกตัวนี้ แต่ก่อนเขาต่อต้นไม้ เลยไปเอาน้ำเขามา ทั้งต่อต้นไม้ทั้งต่อดินแหละครับ เขาติดเฉลยหลายแล้วล่ะเพิ่นต่อต้นไม้ ผมว่ามันเชื่องดีผมก็เลยเอา มาต่อดินลองเบิ่ง ก็เป็นอยู่ครับต่อดินก็ได้ เป็นดีอยู่ มันมีอยู่สองขัดครับ นก เขาของเขาเลี้ยงได้4 ปีแล้วครับนี่ เพิ่งเอามาให้
เป็นนกอายุนะครับ
ก็ เป็นนกอายุแล้ว
เป็นนก เกาหลีครับเบิ้งผมรักเบิ้งลักษณะแล้ว
ถ้าเล็บนี่ยังกับบ่มียาวหรอกครับปันนุ่มหน่อยนั่นล่ะ
เบิ้งลวดลายเอา
มันเป็นนกที่เก๋าที่นั่นแล้ว ต่อดินได้ครับ
อันนี้คือต่อได้ทุกรูปแบบนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาตัวนั้นมา
นกเก่าๆแบบนี้ก็ บ่เหลือเด้ครับเหลือตัวนี้ตัวเดียวนี่วะเก่าๆอ่ะ
ตัวเดียว เป็นนกกุ๊กเดียว
นกกุกเดียวครับเป็นนกกุกเดียว
ใส่ คอนี่ไม่ต้องห่วงเลยเกือบสิจอดกันหมดละใส่คอน
ใส่คอนี่
คอมันสิหลายกว่าหมู่
พี่น้องมึงใส่คอเด้อพี่น้อง ใส่คอมันเลิกครับ
เกือบสิจอดกันหมด
เพียใส่คอลงเลิกคัก เหลืออยู่น้อยเดียวพุ่นละว่าสิจอดอ่ะ
ตัวนี้
นี่นกต่อวะพี่นี่
ฝึกตัว
นกฝึกต่อครับ
เราจะติดสอง
นกตัวนี้นกฝึกต่อ
ตัวนี่ตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งติดสองตัว
มันเป็นสองกุ๊กแล้วก็
สองกุกเต็มวะพี่
แม่น
สองกุกเต็มเสียงไง เพิ่งได้เฉลยสองตัวครับตัวนี้
กลางหา กลางหาไง
จังไดกะ คุยกับ พี่ นูนเอาเองครับพี่ใหญ่เอาเอง
เชื่องอยู่เลยครับมันเชื่องดี
เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างอะ
จับบ่ได้ครับ เดี๋ยวนะมัน
นี่ครับ
เชื่องดี
นี่คือนก ต่อดินได้แบบสบายๆครับนี่
ผูกขาแล้วแล้วแก้ขามันมา
ผูกขาเราอันบ่
อันให้กิถอดขา
มาเบิ่งความเชียงครับพี่น้อง
จับได้ครับจับได้กับขันนี่เขา ขันขามือเนี่ย
สบายสบาย
เป็นนกที่ยังเชื่องนะครับ เล่นดินได้ครับเล่นดินกับขัน
เล่นแบบสบายใจครับนกตัวนี้ ต่อพะเนียดต่อดินได้เบิด คันเราอยากได้นกดีๆครับ
เป็นนก สนับ
โทรมาครับ
ที่ดีอยู่ครับเบิ่งเอาครับ
พี่น้อง หายากเลยครับนกลักษณะนี้นะครับเนาะ สวัสดีพ่อ FC ที่โทรมา
ขึ้นต้นไม้ยังแต่ปากเบาดีครับ
บ่อยๆกะ นี่แหละครับต้องการนกดีๆเก่งๆมีสองขัด โทรมาหาพี่นุ้นได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้
มันใส่คอนยังครับ
ให้คุยกัน
หันตะลังเดี๋ยวตัวนั้นอยู่ทั้งนั้นแต่แล้ว
มั่นใจได้ครับนกตัวนี้ เชื่องแน่นอน
มีดิน
เล่นแบบสบายใจได้ครับ
ขึ้นต้นไม้ยังแต่คันดีครับนี่ ลงดินนี่ก็ถ้าเห็นเขาเห็นยินเสียงนกป่าคันบ่ได้ครับ
FC ท่านใดสนใจอ่ะนกไม้อ่ะนกตัวนั้นได้ชิได้2ตัวนะครับนกไม้ นกพึ่งหัดเอามาเบิ่งแล้วไล่เราให้เบิ่งหน่อย ใคร FC ท่านใดสนใจนกไม้ หัดไม้
อันนี้มันซ้ำมันมีกุกเดียวอยู่คำแรก มีกุกนกค่ายคนนะครับจง เต็มอยู่ เป็นนกหัดไม้ที่เชื่องผมเคยลงดินแล้วครับตัวนี้ก็ได้ ดินก็ลงแล้ว แต่อันนี้บ่เคียงปานใดแต่ว่าขันอยู่
จัก
เป็นนกไม้
ลายเวียกเป็นไดบุครับพี่น้อง ไอ อยู่ในกล่องมองไม่ค่อยเห็นมาเลยครับ
ยันนกก็เป็นนกตัวนี้ก็ได้ เสียงกักมัน ขันเสียงกล้องเสียงห้องครับ
เป็นนกที่รูปร่อครับนกตัวนี้ นกตัวนี้เป็นรูปร่อเลยครับ เป็นนก ตัวสีอยากใหญ่ๆแน่หน่อย ผมมาคุยกับเราเองครับเรื่องราคานะครับ ผมก็บ่อยาก
ก่อนมาท่านใดตัวนั้นมาก็เอาตัวนี้แหละลงดิน
ตัวนั้นก็คือว่าเก่าเกมแน่นอนครับพี่น้องเชียงแน่นอน
ลงดินใส่กระโจม
เล่นได้ทุกอย่างครับ ทั้งสาวทั้งปีน ทั้งต่อดินครับนี่ลองมาเบิดแล้วครับคิดเลยก็หลายตัวแล้ว ผู้ใดต้องการนกดีๆคือตัวนี้ครับพี่น้อง FC ที่โทรมาดูๆมื้อนี้ผมก็ หาให้แล้วครับที่ว่าจัดเจนแล้วว่าเก๋าเกม เฉลยพร้อม ครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างครับนกตัวนี้ เดี๋ยวติดต่อกับพี่มนุน อาชีพนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับ เอาละ FC เพิ่นนะพี่
สวัสดีครับผม
ครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาครับ
สนใจกับ
ผู้ใดโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับบอกสำนีนะ
โทรมา
คัน ผู้ใดต้องการนกเสียงใหญ่เสียงกลาง นกเก่าเกม คลิปนี้ครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและ ให้กำลังใจกันตลอดมานะครับและทุกชมรมทุกท่านอาจารย์ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม